ความห่างไกลทางการแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่ทุรกันดารทำให้ราษฎรประสบปัญหาความยากลำบากในการเดินทาง และเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ขาดโอกาสเข้ารับบริการทางการแพทย์ยามเจ็บป่วยในโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยในปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร และทรงตระหนักถึงการขาดแคลนโรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขในพื้นที่ชนบท โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งจึงก่อตั้งขึ้นทั่วประเทศ เพื่อให้บริการแก่ประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร โดยสนองพระราชดำริในการเป็นโรงพยาบาลของประชาชนอย่างเสมอภาค และได้พัฒนาให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น โดยเน้นการพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคลากร เพิ่มบริการทางการแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ตลอดจนพัฒนาการดำเนินงานจนได้มาตรฐาน ISO และ HA ครบทั้ง 21 แห่ง
ก็ชาวบ้านก็รู้สึกว่ามีความหวังนะครับ แล้วก็ดีใจที่มีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เพราะเป็นโรงพยาบาลที่มีความพร้อมมากกว่า ทั้งในเรื่องของสิ่งก่อสร้างครุภัณฑ์และบุคลากร จะได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษ จากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และกระทรวงสาธารณสุขครับ
ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงพยาบาลอย่างสม่ำเสมอ ทรงมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับสิ่งอำนวยความสะดวก และความเป็นอยู่ของผู้ป่วยมากกว่าการเพิ่มจำนวนโรงพยาบาล ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้ยึดมั่นในพระบรมราโชบาย มาเป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยนำวิทยาศาสตร์การแพทย์มาประยุกต์ใช้กับการแพทย์แผนไทย การใช้สมุนไพรจากภูมิปัญญาท้องถิ่นในการรักษาโรค การกายภาพบำบัด และเวชศาสตร์ฟื้นฟู ตลอดจนความพร้อมของอุปกรณ์ และบุคลากรนั้นมีความแตกต่างกัน เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ ปัจจุบัน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งได้ดำเนินการตามพระบรมราโชบาย ในการขยายบริการทางการแพทย์ไปสู่ชุมชนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการทางการแพทย์อย่างเท่าเทียมกัน
เราจะมีกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งนะครับป่วยแล้วไม่มาโรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งคนที่จะฝากครรภ์เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ห่างไกลการเดินทางมาลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราเองจึงวางแผนว่าเราน่าจะต้องจัดทีมโมบายเข้าไปให้บริการให้ถึงพื้นที่ไม่งั้นกลุ่มนี้ก็จะเรียกว่าขาดยาหรือขาดโอกาสการส่งเสริมป้องกันโรคที่ดี
การให้บริการทางการแพทย์ในพื้นที่ห่างไกล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแต่ละแห่งจะเป็นแม่ข่ายในการดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลในพื้นที่ข้างเคียง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกฝ่าย ทำให้ประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารเพียงใด ก็มีโอกาสเข้าถึงการรักษา เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
คือถ้าเมื่อก่อนก็คือรักษากันเองคือไม่หายก็คืออยู่อย่างนั้นเลยค่ะคือไม่หายก็คือนอนโทรมแล้วก็ดีไม่ดีก็คือตายค่ะคือถ้ามีโรงพยาบาลนี่ก็ ยังมี คือมียาให้กินคือบรรเทาความเจ็บป่วยแล้วก็ขอบคุณพระองค์ท่านค่ะที่สร้างโรงพยาบาลคือถ้าไม่มีพระองค์ท่านก็คือแบบ ก็คือไม่รู้จะรักษาที่ไหนค่ะ
อีกหนึ่งโครงการด้านการสาธารณสุขที่แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ที่ได้รับความเจ็บป่วยทุกข์ยากจากโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นปัญหาสาธารณสุขอันดับหนึ่งของประเทศไทย และมีอัตราผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทุกปี แต่สถานพยาบาลกลับไม่เพียงพอในการดูแลผู้ป่วยที่ต้องอาศัยระยะเวลาและความต่อเนื่องในการรักษาโรค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ก่อตั้งโครงการกาญจนบารมีและยกสถานะศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง มหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี ขึ้นเป็นโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี เพื่อให้บริการรักษาเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจร ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและได้มาตรฐาน ซึ่งมีผู้ป่วยเข้ารับบริการเฉลี่ยปีละ 2,000 คน พระองค์ทรงติดตามการทำงานของศูนย์มะเร็งต่างๆอย่างต่อเนื่อง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมี เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ ส่งเสริมการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็ง ตลอดจนดำเนินโครงการหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านม ในสตรีที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ให้ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มแรก ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาและลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมได้
ใน 5 ปีที่ผ่านมาทางมูลนิธิกาญจนบารมีก็ได้ส่งหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ไปบริการประชาชนทั่วประเทศนะครับฟรีนะฮะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เราได้คัดกรอง คนที่มีปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดเนี่ย 300,000 ราย เราตั้งเป้าว่าจะมีหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่เนี่ยให้ครบทั้ง 4 ขบวนก็คือขบวนละภาคโดยให้บริการทุกวันวันละ 1 อำเภอ 1 อำเภอทั่วประเทศ
กว่า 4 ทศวรรษที่ความห่างไกลทุรกันดารไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่ทำให้ประชาชนได้รับโอกาสในการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกับโรงพยาบาลต่างๆ ที่ได้พัฒนาคุณภาพในการบริการทางการแพทย์ ทั้งบุคลากร เทคโนโลยีที่ทันสมัย ตลอดจนการส่งเสริมให้ความรู้และป้องกันดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัว ซึ่งเป็นการวางรากฐานให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยเสมอมา